นึกว่าเจ้าหญิงเจ็ดดารานักร้องสาวเสียงหวานฟังแล้วละมุนกันเป็นอย่างมากราวกับเจ้าหญิงในนิทาน นอกจากรูปร่างหน้าตาที่ดีแล้วนั้นยังมีเสียงที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์อีกด้วย จะมีใครบ้างไปดูกันจ้า อันดับที่เจ็ด ยายาอุรัสยา เริ่มเปิดกันที่นางเอกสาวคนสวยมากความสามารถแห่งวงการบันเทิงไทย ที่เป็นนางเอกหนึ่งในใจของใครหลายๆคน ความสามารถของเธอนั้นมีรอบด้านมากเลยจริงๆ ทั้งในเรื่องของการถ่ายแบบ การแสดง รวมไปถึงการร้องเพลงอีกด้วย เธอนั้นไม่เป็นสองรองใคร มีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์จนใครหลายๆคนนั้น อยากให้เธอมาร้องเพลง cover เพลงต่างๆมากมาย โดยเสียงที่น่ารักสดใส แถมผลงานการใช้เสียงของเธอล่าสุดนั้นก็บอกเลยว่าไม่ธรรมดา เป็นการพากย์เสียงในการ์ตูนดิสนีย์ที่ต้องบอกเลยว่าเสียงสดใสและทรงพลังมากเลยจริงๆ น่าติดตามมากเลยทีเดียว อันดับที่หก ฝนสนันทชาติ แจ้งเกิดจากการเป็นนักแสดงสาวสวยร่างเล็กสเปคของใครหลายๆคน ที่เห็นการแสดงของเธอมากล้นขนาดนี้แล้วนั้น ยังมีน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์อีกต่างหาก ไม่ว่าจะบทบาทไหนเธอก็เอาอยู่ มาพร้อมกับเสียงน่ารักสดใสของเธอ ดูเข้ากันกับเธอเป็นอย่างมาก อันดับที่ห้า แพรวคณิตกุล เจ้าแม่แห่งเพลงละครต้องไม่พ้นเธอคนนี้เลย นักร้องสาวเสียงหวานอันน่ารักสดใสของสาวแพรวที่เป็นเอกลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นเพลงแบบไหน เธอก็ร้องออกมาได้ไพเราะเป็นอย่างมาก และอินกับทุกบทเพลงของเธอกันมากเลยจริงๆ ยิ่งเพลงอกหักนั้น ต้องบอกเลยว่าพากันดิ่งอย่างสุดๆ เป็นอีกหนึ่งนักร้องนักแสดงที่น่าชื่นชมไม่น้อยเลยทีเดียว อันดับที่สี่ นิโคเทริโอ มาต่อกันที่นักร้องสาวเสียงดีคนนี้กันเลย ที่หากพูดถึงชื่อของเธอแล้วนั้น ใครๆต่างก็อดคิดถึงเพลงบุษบาไม่ได้เลยจริงๆ เป็นเสียงที่น่ารักน่าฟังเป็นอย่างมาก แม้จะผ่านไปนานแล้ว แต่ปัจจุบันเธอนั้นก็มาร้องเพลงให้ฟังกันบ้างเป็นบางครั้ง แถมล่าสุดช่วงนี้ก็ได้หันมาร้องเพลง cover กับลูกชายสุดหล่อของเธออีกแล้วด้วย เรียกได้ว่าเสียงดีทั้งแม่ทั้งลูก สมกับเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากเลยจริงๆ อันดับที่สาม กวางอาริสา นักแสดงสาวเสียงใสที่โด่งดังมาจากการได้ cover เพลงในการ์ตูนดิสนีย์ จนใครหลายๆคนนั้นเมื่อได้ฟังเสียงของเธอแล้วนั้น เรียกได้ว่าถึงกับต้องตกหลุมรักกันเลยทีเดียว เหมือนกับหลุดไปอยู่ในโลกแห่งจินตนาการเลยก็ว่าได้ หากใครไม่เชื่อแล้วก็ต้องลองไปฟังกันดูได้เลย อันดับที่สอง หนูนาหนึ่งธิดา น่ารักสดใสตลอดกาลก็คงไม่พ้นสาวน้อยคนนี้เลยล่ะจ้า สำหรับสาวหนูนาที่น้ำเสียงของเธอนั้นต้องบอกเลยว่าเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนอย่างแน่นอน เป็นเจ้าของเสียงหวานใสในบทเพลงมากมายหลายๆเพลง เป็นอีกหนึ่งดีว่าของเมืองไทย แถมยังเป็นนักพากย์การ์ตูนในดิสนีย์อีกด้วย จนใครหลายๆคนนั้นคุ้นเสียงของเธอกันเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าน่ารักสดใสสมกับเป็นสาวหนูนามากเลยจริงๆ อันดับที่หนึ่ง แก้มวิชญานี นักร้องเสียงอันทรงพลังของจริง ต้องไม่พ้นเธอคนนี้เลย ที่เรียกได้ว่าเป็นดีว่าของเมืองไทยเบอร์ต้นๆเลยก็ว่าได้ ใครๆนั้นต่างก็ชื่นชมเธอกันมากมาย เพราะเสียงของเธอนั้นมีเอกลักษณ์มาพร้อมกับพลังเสียงที่ไม่ธรรมดา ไม่ว่าจะบทเพลงไหนเธอก็เอาอยู่หมดจริงๆ แถมยังได้เป็นนักพากย์เสียงในการ์ตูนดิสนีย์อีกด้วย คู่กับสาวหนูนานั่นเอง เสียงสดใสและทรงพลังไม่เหมือนใคร เป็นอีกหนึ่งคนที่น่าติดตามมากที่สุดเลยล่ะจ้า